คนทุกท่านนะครับอยู่ผม PMBangka Channel อยู่ที่ อยู่กับผม PMBangka คนเดิมนะครับ ช่วงนี้ผมจะมาโปรโมทช่องของคิมสัน ch นะฮะเขาขอผมมาให้มาโปรโมทนะฮะก็อย่าลืมฝากกดติดตามและกดไลค์กด subscribe ก็ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้เขาได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเค แล้วก็อย่าลืมอย่าลืมกดรูปกระดิ่งให้เขาด้วย นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะทำคลิปเอาชีวิตเอาชีวิตรอดแล้วก็ <laughs> ผมก็ขอไปนะทำคลิปเอาชีวิตรอดแล้วก็ เจ เอส on นะ นี่นี่ก็ เจ เอส on นะมันชมนี่เออนี่ก็ เจ เอส on นะเนี่ย texture หนึ่งอะไรผมอ่านหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคูณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะ นี่ texture ก็แจกนะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมไปกดติดฝากกดติดตามด้วยด้วยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อให้พลาดคลิปแจ้งเตือนใหม่ๆสำหรับวันนี้บ๊ายบายแค่มาโปรโมทช่องไอ้คนนี้นะครับ